สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเทียนสว่างเกิดสกุลสุขนะคะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสิบสี่นะคะ เลขที่ ยี่สิบหก ค่ะ วันนี้นะคะอยากจะมาแชร์หนังสือที่เราเนี่ยชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นหนังสือที่เรารู้สึกว่ามีทั้งความสนุกนะคะ แล้วเราอ่านเพลินไปกับมันนะคะ ขาดตอนไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะพูดในเรื่องของมุมมองความรักซะส่วนใหญ่นะคะ ในรูปแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีความโศกเศร้าเสียใจในตอนท้ายเรื่องด้วยค่ะ แน่ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าหนังสือที่เทียนจะมาแนะนำทุกคนเนี่ยคือหนังสืออะไร วันนี้นะคะเทียนจะมาแนะนำหนังสือที่มีชื่อว่าข้างหลังภาพนั่นเองค่ะ แต่งโดยศรีบูรพานะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ พิมพ์ครั้งที่ สี่สิบเก้า ค่ะ โดยโครงเรื่องของในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็จะเล่าเกี่ยวกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นวัยรุ่นนะคะ อายุราวประมาณ ยี่สิบสอง ปี ชื่อว่านพพรค่ะ เป็นนิสิตที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยริเคียวในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ได้ตกหลุมรักกับคุณหญิงกิรติหรือว่าหม่อมราชวงศ์กิรตินะคะ ที่อายุ สามสิบห้า ปี แต่ว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่สวยมาก แล้วก็เพียบพร้อมไปซะทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งฐานะ กิริยาดี พูดจาไพเราะ แล้วก็วางตัวดีนะคะ แต่ว่าเธอเนี่ยได้แต่งงานแล้วนะคะ แต่งงานกับเจ้าคุณอธิการบดี แต่ว่าเจ้าคุณเนี่ยอายุราวประมาณรุ่นพ่อแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นเพื่อนสนิทพ่อของนพพรก็จะมีอยู่วันหนึ่งนะคะ ที่เจ้าคุณอธิการบดีกับคุณหญิงกิรติเนี่ยได้ไปฮันนีมูนด้วยกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ จึงทำให้ได้มีโอกาสได้เจอนพพรนะคะ แต่ว่าเจ้าคุณอธิการบดีเนี่ยค่อนข้างที่จะแก่เกินกว่าที่จะไปไหนมาไหนนะคะ จึงร้องขอให้นพพรเนี่ยช่วยพาคุณหญิงกิรติไปเที่ยวหน่อยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่รักคุณหญิงมากนะคะ ก็เลยกลัวว่าคุณหญิงจะเบื่อเมื่ออยู่กับเจ้าคุณนะคะ จึงทำให้นพพรและก็คุณหญิงกิรติเนี่ยได้สนิทสนมกันพูดคุยกันมากขึ้น แล้วก็นพพรเนี่ยก็ได้ตกหลุมรักคุณหญิงนั่นเองค่ะมีอยู่วันหนึ่งนะคะ ที่ทั้งคู่เนี่ยได้มีโอกาสได้ไปที่ภูเขาที่มีชื่อว่ามิตาเกะนะคะ แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยได้จุมพิตกันบนนั้นด้วยค่ะ เป็นฉากที่เทียนชอบมากๆเลยค่ะ ก็จะมาข้ามถึงจุดสุดยอดของเรื่องเลยนะคะ เป็นตอนท้ายเรื่องตอนจบของเรื่องนะคะ ก็คือคุณหญิงเนี่ยป่วยเป็นวัณโรคนะคะ เพราะว่านพพรเนี่ยได้ไปแต่งงานกับคนอื่นนะคะ แต่ว่าก่อนคุณหญิงจะเสียชีวิตเนี่ย คุณหญิงได้มอบภาพวาดที่ตัวเองวาดเอาไว้นะคะ เป็นภาพวาดสีน้ำ เป็นภูเขามิตาเกะนั่นเองค่ะ มีแม่น้ำลำธารป่าไม้นะคะ แล้วก็ในภาพวาดเนี่ยมีสองคนนั่งอยู่นะคะ แล้วก็เขียนไว้มุมข้างล่างตัวอักษรเล็กๆว่ามิตาเกะนะคะ แล้วก็ก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยได้เขียนไว้ข้างหลังภาพไว้ว่า ฉันตายโดยปราศจากคนที่รักฉัน แต่ฉันก็อิ่มใจว่าฉันมีคนที่ฉันรักค่ะ ค่ะเทียนก็ขอพูดเรื่องคร่าวๆของเรื่องนี้ไว้แค่นี้นะคะ และอยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปอ่านต่อกันดูนะคะ ว่ามันสนุกจริงๆนะคะ ก็จะเนี่ยทุกคนก็จะมีคำถามว่าทำไมถึงนพพรเนี่ยไปมีคนอื่นนะคะ แล้วก็ทำไมถึงคุณหญิงเนี่ยป่วยจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยป่วยเพราะอะไรกันแน่นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปอ่านกันเยอะๆนะคะ มันดีมากเลยนะคะ ราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ ไม่เกิน สามร้อย บาทนะคะ ซื้อที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปเลยนะคะ ไปอ่านกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย